พวกคุณเคยสงสัยกันไหมครับว่า สิ่งของรอบๆตัวเรามีต้นกำเนิดมาจากใคร เกิดขึ้นที่ไหน และเกิดขึ้นได้อย่างไร โดยเฉพาะสิ่งของที่อยู่เคียงคู่คนไทยมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่สมัยโบราณ เป็นสิ่งที่สามารถใช้ได้ทั้งเด็ก ผู้ใหญ่ หรือแม้กระทั่งผู้สูงอายุ มีความสามารถอันล้นหลามในการรัด มัด ผูก สิ่งประดิษฐ์นี้มีนามว่า ยางวง หรือที่คนไทยเรียกกันติดปากว่า หนังยาง หนังสติ๊ก ยางรัดแกง ยางรัดของ หรือแม้กระทั่งภาษาถิ่นอย่าง หนังว้อง แต่ด้วยอะไรก็แล้วแต่เจ้ายางวงจิ๋วนี้ถึงจะมีขนาดเล็ก แต่ความสามารถของมันนั้น เรียกได้ว่าช่วยทำให้คนทั่วโลกมีความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตมากขึ้น โดยเฉพาะคนไทยด้วยความยืดหยุ่นและเหนียวแน่นของมันทำให้สามารถนำมาประยุกต์ใช้งานได้หลากหลาย เช่น มัดถุงแกง รัดสิ่งของต่างๆให้ติดกัน และในประเทศไทย พวกคุณจะเห็นเจ้ายางนี้มัดอยู่ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นสายชาร์จ ถุงขยะ ใต้ตู้กดน้ำ ป้ายปากกา หรือแม้กระทั่งก๊อกน้ำ มัดเพื่ออะไรกันครับเนี่ย เห็นไหมล่ะครับ ว่าคนไทยใช้เจ้ายางจิ๋วนี้กันอย่างแพร่หลายจริง ๆ แต่จะมีสักกี่คนที่รู้ที่มาที่ไปของเจ้าสิ่งนี้ ลองไปสอบถามกันดูดีกว่าครับ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เลยครับ
ไม่ทราบเหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ไม่รู้หนังยางไม่รู้ไม่รู้นะผมว่าน่าจะเป็นคนไทยแล้วมั้ง
ผิดครับ คนไทยไม่ได้เป็นผู้คิดค้นยางวง งั้นผมขออนุญาตพาทุกคนไปสอบหาความจริงที่จุดเริ่มต้นแห่งความเหนียว ย้อนไปเมื่อประมาณ 180 ปีก่อน ในช่วงปีคริสตศักราช 1845 มีชาวลอนดอนคนหนึ่ง ถูกขนานนามว่า พ่อผู้ให้กำเนิดหนังยาง และเขาคนนี้เป็นนักอุตสาหกรรมชาวอังกฤษ ชื่อว่าสตีเฟน เพอร์รี ซึ่งได้รับการอนุมัติจดสิทธิบัตรการผลิตหนังยางจากการ vulcanization หรือการทำให้ยางคงรูปมีความยืดหยุ่นมากขึ้น สามารถคงตัวได้ในอุณหภูมิต่างๆ และทนต่อความร้อนและแสงแดด แต่เดี๋ยวก่อนครับ ในความจริงแล้วเจ้าเทคนิคการ vulcanization ถูกค้นพบโดยชาลส์ กูดเยียร์และโทมัส แฮนค็อก นักคิดค้นรุ่นเดียวกันในช่วงนั้นต่างหาก ทั้งสองฝ่ายนี้เองมีการถกเถียงกันตลอดเวลาว่าใครกันแน่ คือพ่อผู้ให้กำเนิดหนังยางตัวจริง และพวกคุณคิดว่าใครกันล่ะครับ ที่เป็นพ่อผู้ให้กำเนิดหนังยางที่แท้จริงใน 3 คนนี้ ผิดครับ ทั้ง 3 คนนี้ไม่ใช่พ่อผู้ให้กำเนิดหนังยาง แต่เพิ่งมีการค้นพบไม่นานนี้ว่า ชาวเมโสอเมริกัน ได้แก่ชนเผ่าแอซเท็ก โอแม็ก และชนเผ่ามายัน ได้คิดค้นยางธรรมชาติ เพื่อใช้รัดสิ่งของต่างๆ มานานหลายพันปีแล้ว พวกเขาใช้น้ำยางพาราผสมน้ำจากต้น Morning Glory ซึ่งการทำให้ยางนั้นมีสภาพเหนียว และแข็งตัวของชาวพื้นเมืองเหล่านี้ คล้ายกับกระบวนการ vulcanization ของนายกูดเยียร์มากถึงมากที่สุด ดังนั้นจึงพอสรุปได้ว่าพ่อผู้ให้กำเนิดหนังยางมีหลากหลายคน ตั้งแต่ชาวเมโสอเมริกัน มาสู่นักอุตสาหกรรมชาวอังกฤษ และนักคิดค้นอีกหลายต่อหลายคน ที่ล้วนแต่มีบทบาทสำคัญในการคิดวัตถุปลายตาอย่างหนังยางชิ้นเล็กๆ ที่แค่มองก็จะเห็นมันอยู่ใกล้ตัวได้ไม่ยาก กลับมาสู่ในปัจจุบันเรามาดูกันดีกว่าครับ ว่าหนังยางที่มีประวัติยาวนานมาหลายพันปี คนไทยอย่างเราๆเอาเจ้ายางวงจิ๋วนี้ไปใช้ทำอะไรกันบ้าง
มัดผมค่ะ แล้วก็
รัดถุงแกง
ใช่ค่ะ
มีใช้แบบมัดเข็มขัดอะไรเงี้ยครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นเอาไปมัดปากถุงของถุงขยะครับ ที่ตรงตูดมันจะมีเชือก คือด้วยความที่เชือกมันรัดแล้วมันดูไม่ค่อยแน่นและหละหลวม ผมก็เลยเอายางถุงแกงที่เราใช้กันนะครับ ไปรัดตรงถุงขยะให้มันแน่นครับ จะได้ไม่เทกระจาด
แม่ค้าพ่อค้าแต่ก่อนเขารัดโอเลี้ยงแต่ก่อนไม่มีใส่ถุง หนังยางผูกใส่ถุงหิ้วแล้วรัดแกงรัดกับพงกับข้าวรัดข้าวอะไรเงี้ย
งั้นเราลองไปถามลุงขายน้ำร้านข้างๆกันดีกว่าครับ ว่าเขาใช้จริงหรือเปล่า
พวก มัดถุงใส่กาแฟร้อนกลับบ้านอะไรเงี้ยแล้วก็มัดไอ้ถุงกระดาษ เพราะว่าจะใช้เฉพาะเวลาเราขายของ แต่ถ้าโดยประจำวันแล้วเราก็ไม่ค่อยได้ใช้หนังยาง นอกจากเป็นพวกแกงอะไรเงี้ยเพราะบางทีเราขี้เกียจแกะนึกออกปะมันมัดแน่น
บ่อยที่สุดก็ส่วนมากก็จะมัดของเสื้อกันฝน เราใช้เสร็จแล้วเราเช็ดเราอะไรทำความสะอาดเรียบร้อย เราก็มัดให้มันเล็กลงที่สุด แล้วเราก็เอาใส่กระเป๋ามาทำงาน มันก็จะทำให้กระเป๋าเราใส่อย่างอื่นได้มากขึ้น เพราะหนังยางมันเป็นอะไรที่แบบเรามองบางทีก็เจอบางทีก็เจอ
ถ้าในชีวิตประจำวันส่วนใหญ่ก็ เราก็จะรัดพวกถุงอะไรเนี้ยเผอิญครูสอนเรื่องวิชาศิลปะผ้ามัดย้อมคุณครูก็เลยใช้หนังยางตัวนี้เป็นส่วนประกอบในการมัดลายมัดผ้าให้เกิดลวดลาย
ก็ตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ
ตั้งแต่เด็กเหมือนกันค่ะ
ตั้งแต่เด็กแล้วมั้งครับหนังยางครับ
30 กว่าปีแล้วมั้ง
ผมเกิดมาผมก็เห็นแล้ว ผมก็เห็นว่ามันมีหนังยางแล้วเพราะสมัยก่อนเขาก็ใช้หนังยางกัน แต่ว่ามันจะไม่หลากสีเหมือนสมัยนี้ สมัยนี้มันจะมีสีเยอะใช่ไหมสมัยก่อนมันจะมีแค่สีแดงกับสีเขียว เดี๋ยวนี้มันจะเป็นแบบสีขาวสีอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะเป็นเหมือนที่มัดผมผู้หญิงไงมะ จะเป็นถุงๆอย่างนั้นนะแต่มันก็มัดได้อยู่
โอ้ยนานมากอ่ะเป็น10 กว่าปี20 ปีได้อ่ะ แสดงว่าหนังยางนี่มันกำเนิดมานานมาก
โอ้ตอนนี้ป้า60แล้วใช่ป่ะ58ผ่านมา50 ปีแล้ว <laughs> จำไม่ค่อยจะได้แล้วป้าจะปลดเกษียณอยู่แล้วเนี่ย
เด็กก็คือเพื่อนๆชอบเอาไปมัด เล่นโดดยางอ่ะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ซื้อมาเพราะว่ามันจะเหนียวดีกว่า
เล่นมันเรียกอะไร
โดดยางร้อยเส้น
นั่นแหละ ร้อยแบบกำไรอ่ะ
เป็นเด็กๆก็กระโดดมั่งเป่ากบกันมั่งอะไรมั่งทำนู่นทำนี่บางทีก็เล่นแบบเอามาพันมือแล้วก็
อ๋อเป็นแบบเป็นใหญ่
อะไรประมาณนั้นน่ะ
สมัยเรียน ลืมเอาเข็มขัดไป ต้องใช้ยังไงหนังยางหนึ่งวง คล้องกับหูกางเกงหนึ่งหู แล้วก็คล้องมากับหนึ่งหู นะ เหมือนกับว่าเราลืมเข็มขัดอะแต่เราจะต้องใส่กางเกงตัวเนี้ย เราก็มัดเลยแต่หนังยางวงแค่เนี้ยมันก็มีพิษสงคือช่วยให้เราอยู่ได้ ซึ่งมันเป็นสิ่งของที่หาง่ายมากหนังยาง
ก็เป่ากบแล้วก็ยิงยางวง
อันนี้คือจะเล่นกันแบบ
เป็นกลุ่ม
เด็กผู้ชาย
แล้วเล่นกินยางวงกัน5 เส้น10 เส้น3 เส้น2 เส้นแล้วแต่ตอนเด็กๆเพราะแต่ก่อนไม่มีอะไรเล่นมันจะเล่นแค่อะไรวะลูกหิน แล้วก็ ลูกแก้วแล้วก็ ลูกข่างแล้วก็มาหนังกระติกเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วหมดสมัยแล้วมันไปนี่มาแล้วโทรศัพท์หมดแล้วสมัยก่อนกับสมัยนี้มันเทียบกันไม่ได้ ตอนสมัยนี้มันอะไรมันก็ อินเทอร์เน็ต Wi-Fi มันเร็วหมดแล้วดีกว่าสมัยก่อนเยอะ ถามเด็กสมัยนี้เคยเป่ากงเป่ากบเล่นเป็นไหมไม่เป็น
แม่สอนแบบมัดผมตัวส่วนถุงแกงอ่ะของหนูแบบดูจากแบบ แม่ทำหรือว่าแบบที่ร้านทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของหนูก็แบบว่าแม่สอนแล้วก็ถ้าเป็นรัดถุงแกงก็คุณครูที่โรงเรียนค่ะ
ไม่มีนะครับไม่น่าจะเคยมีใครสอนใช้แต่ว่าแบบเห็นแบบคนอื่นใช้กันอะไรเงี้ยครับก็เลยทำเป็น
ไม่มีคนสอนนะคะคือเราเห็นจากรอบข้างอะค่ะเขาใช้กันแบบนี้เราก็ใช้ตามคนรอบข้างอะค่ะ
ก็เรียนรู้กันเองเด็กๆอ่ะก็สอนกันดูรุ่นพี่เขาเล่นกัน
อ๋อก็ สมัยก่อนตอนผมเด็กๆอ่ะ ผมชอบไปช่วยอาแปะขายกาแฟ ผมเห็นเขาทำเราก็เขาให้เราวันละบาท ถุงยางโอถุงโอเลี้ยงสมัยก่อนก็จะไม่มีแก้วอย่างนี้เขาจะเป็นถุงแบบใส่น้ำแข็งแล้วก็ถืออย่างเงี้ยเราก็เดินส่งให้ลูกค้า ให้ อาม่ามั่งอะไรมั่งเขาให้เราบาทหนึ่งแล้วก็กินน้ำฟรีแก้วหนึ่งอะไรเงี้ย
ก็มันมีความแน่นค่ะแบบว่ามันทนมากเลยแบบอย่างเวลาใช้รัดแกงอย่างเงี้ยมันก็แบบแน่นมากเวลารัดก็คือแบบแกะถุงแทบไม่ได้เลยค่ะ
หนูว่าถ้าไม่มีหนังยางก็คือ อาจจะใช้ชีวิตลำบากมากๆมันแบบมีประโยชน์กับ ชีวิตหนูและประเทศไทยมากค่ะ เพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ร้อนมากแล้วก็หนูเป็นคนไว้ผมยาวใช่ไหม แล้วก็คือถ้าไม่มีหนังยางอ่ะหนูจะแบบเวลามาข้างนอกคือมันจะร้อนมากมากเพราะว่าแบบเราต้องมัดผมขึ้นนะพี่แบบเพราะว่าประเทศไทยมันร้อนใช่
ผมว่ามัน ผมว่ามันจำเป็นเหมือนกันนะ สำหรับคนขายของอะ ไม่ใช่อาชีพขายกาแฟหรือว่า พวกน้ำอะไรพวกเนี้ยพวกขายอาหารตามสั่งพวกขายข้าวแกงอะไรพวกนี้เขาจำเป็นต้องใช้ไงเวลาเขามัดของเงี้ยพวกหนังยางถ้าเราไม่เอาหนังยางมัดเนี่ย แกงมันอาจจะหกไง พูดถึงแกงที่มีน้ำนะแต่ก็จะใช้น้อยกว่าสมัยก่อนเพราะสมัยนี้มันจะมีแบบซีลด้วยอะไรด้วยสมัยก่อนมันจะไม่มีไงจะไม่มีซีลใช่ไหมใช้หนังยางอย่างเดียว
เคยเห็นเขาเอามาแบบรัดหูแล้วก็ แบบว่าเขาบอกว่ามันจะช่วยลดหน้าบวมค่ะ
แต่เราก็ไม่เคยใช้จริง
หนูยังไม่เคยใช้จริงค่ะหนูว่าน่าจะช่วยได้จริงแหละเพราะว่าแบบมันรัดแบบกรอบหน้าอะไรอย่างงี้ค่ะ
ก็ได้ยินมาว่าแบบเขาใช้ยิงแบบผลไม้ให้แบบสมมติที่มันอยู่บนต้นไม้อะครับให้ร่วงลงมาได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็บางทีตากผ้าผืนเล็กๆประมาณนี้ ซึ่งเราไม่มีไม้หนีบ เราไม่มีไม้หนีบเราก็จะใช้แบบอย่างเงี้ยแทนหนังยาง เพราะหนังยางนี่พี่ต่ายจะเป็นคนที่บางทีซื้อกับข้าวซื้ออะไรมันก็จะแกะกับข้าวปุ๊บก็จะเจอหนังยางก็จะเอาหนังยางเนี่ยเก็บไว้อย่างนี้ตลอดก็จะเป็นแนวนี้แล้วก็แขวนตากมันก็จะช่วยทำให้แบบแห้งง่ายขึ้นไม่ต้องพับแล้วก็ใช้ไม้หนีบ มันก็อยู่นะ มันก็ไม่หล่น
ได้สำหรับคนที่ไม่ต้องการออกกำลังกายแบบหนักเกินไป เช่นวิ่งหรือกระแทก อันนี้มันเป็นยางออกกำลังกายที่ประยุกต์ใช้ สามารถใช้กับทุกเพศทุกวัยและทุกคนค่ะ โดยเฉพาะคนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมก็สามารถดึงแล้วออกกำลังกายได้ยามว่าง หรือแม้แต่คนแก่คนผู้สูงอายุอะค่ะ ก็สามารถไปออกกำลังกายได้ยามเช้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็ช่วย
วิธีการย้อมผ้าเราก็จะใช้หนังยางรัดถ้าต้องการลายที่ว่าลายคมเราก็จะใช้หนังยางเล็ก ถ้าต้องการลายใหญ่แล้วก็ใช้หนังยางเส้นใหญ่ถ้าสมมติว่าเราม้วนเราพันเข้าไปแล้วเราดึงไม่กี่ครั้งเนี่ยหนังยางมันจะหลวม พอหลวมปุ๊บลายมันก็จะไม่คม นะแต่ถ้าเรามีการรัด แน่นจนหนังยางดึงไม่ออกมาแล้วมันก็จะตรงนั้นก็จะได้ความคม ของลวดลายจ้ะ อันนี้ถือว่าหลวม แล้วก็เพิ่มความแน่นของ หนังยางแล้วก็เพิ่มใส่หลายๆเส้นเข้าไปนะคะ อันนี้มันก็จะเกิดลวดลายพวกบางคนก็เรียกว่าลายหินแตก แล้วก็ชุบน้ำ พอชุบน้ำเสร็จแล้วเราก็บีบ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะ ส่วนใหญ่ ภาคคนไทยนิยมช่วงเทศกาลสงกรานต์อะไรพวกนี้เขาจะใส่กันเยอะนะ อันนี้ก็เป็นลายหินแตกนะคะ ที่เราไม่ต้องไปกำหนดอะไรมันเยอะแต่เราใช้หนังยางรัดให้เกิดความแน่น มันก็จะเกิดลวดลาย
หนังยางก็จะเก็บไว้ มันจะมีที่แขวนถุงพลาสติกอะหนังยางก็จะถูกเรียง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 กันไว้เยอะๆเป็นแบบเกือบเกือบ100อันอะแล้วถึงเวลาจะใช้จริงๆก็เอาไปมัดบ้างแต่สุดท้ายเก็บไว้มันก็แบบสลายไปอยู่ดีอะไรเงี้ยแต่เป็นคนชอบเก็บ
เก็บ เก็บแล้วก็บางทีมันก็เปื่อยก็ทิ้งไปถ้าไม่เปื่อยเราก็ใช้ประโยชน์มันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เก็บไว้ค่ะ
เก็บไว้ใช้ต่อค่ะ
เก็บไว้ครับไม่ได้เอาไปทิ้งอะไร
ทิ้งเลยทิ้งเลยพวกนี้มันเยอะ เราไม่เอามาใช้ซ้ำอยู่แล้วล่ะ
บางทีก็จะคล้องไว้กับขวดน้ำ อย่างนี้ บางทีก็รัดอยู่กับอุปกรณ์การทำงานไม้กวาดด้ามไม้กวาดมั่งอะไรเงี้ยด้ามไม้ถูมั่งก็จะรัดไว้เพราะมันบางทีเราต้องใช้แล้วเรามองหาไม่เจอแล้วเราก็ยังจำได้ว่าเรารัดไว้ตรงนี้รัดไว้ตรงนี้ เราก็หยิบมาใช้สอยได้อะไรได้มันคือเป็นสิ่งของที่หาง่าย
จริงๆแล้วหนังยางถูกสร้างขึ้นจากยางธรรมชาติและสามารถย่อยสลายเองได้โดยไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสิ่งมีชีวิตเพราะฉะนั้นเราเลือกที่จะทิ้งหรือเก็บไว้ใช้ต่อก็สามารถทำได้แต่ถ้าเลือกที่จะทิ้งก็ทิ้งกันให้ถูกที่ด้วยนะครับ
มีแต่ไม่เคยเห็นนะ ส่วนมากจะเป็นคนเลี้ยงสัตว์อ่ะเขาจะมีวิธีของเขานะแต่เราก็ไม่เคยเห็นเคยเห็นแต่ในข่าวนะไม่เคยแต่จริงๆมันทำงั้นไม่ถูกหลักหรอกมันเจ็บหมามันก็เจ็บนะ มัน ไม่ใช่วิธีที่ถูก ทำอย่างนั้นหมามันก็เจ็บอ่ะนึกออกป่ะมันทำไม่ได้ต้องให้หมอเป็นคนจัดการอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นมันอย่างเงี้ยมันก็ทรมานถ้าเราโดนมั่งมันก็ใช่ป่ะก็เจ็บอ่ะ
เฮ้ยทำมันหมาเคย เคยหมันหมาเอาหนังไปผูกไข่เลย เอ้ยมันผูกไข่มันก็ร้องมันพูดไม่ได้แล้วมันเป็นหมา เหมือนกันแน่หมาแมวเห็นอยู่เอาหนังยางไปรัดไข่มันเพื่อเขาจะทำหมันนั่นแหละ
แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อย
ไม่มีแล้วหมดแล้วมัน ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว มันไม่เหมือนกับสมัยก่อนแล้ว
โอ้ ผมว่าแบบชีวิตน่าจะแบบลำบากขึ้นเยอะเลยครับ <laughs> จริงๆแบบเพราะว่าหนังยางมันช่วยแบบทำให้อะไรสะดวกสบายขึ้นครับแบบมัดแกงอะไรอย่างเงี้ยครับ
และทีมงานของเราได้สอบถามเพิ่มเติมไปว่าจะใช้อะไรแทนได้บ้าง
เชือกฟางมั้งครับแต่เอาเชือกฟางมามัดแกงมันก็น่าจะแบบลำบากชีวิตนิดนึงเอาแม็กนี้ไหมพี่แบบแม็ก แม็กถุงแกงแล้วก็รั่วครับ
ไปกันที่คนต่อไปดีกว่าครับ
ใช่หนูว่าหนังยางสะดวกสบาย
แต่มันใช้ทำได้หลายอย่างด้วย
ถ้าไม่มีหนังยางจริงๆหนูว่ามันก็อาจจะมีอะไรมาใช้แทนได้เช่นแบบ
เชือก
ใช่
ไหมอะไรอย่างงี้
ผ้าแบบมาแบบผูกผมแทนได้เพราะว่าถ้าไม่มีหนังยางหนูคิดว่าถ้าเราไม่รัดผมประเทศไทยก็คือร้อนมาก
ก็คงเป็นเชือกอะครับถ้าจะให้มัดถุงขยะจริงๆอะนะก็ให้คิดไว้แต่ก็โหอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันเลยครับถ้ามันหายไป
สมัยโบราณเขาก็ใช้เชือกกล้วยไงต้นกล้วยอ่ะ ที่มันเป็นก้านแล้วก็มาทำเป็นเชือกอ่ะ ป้า ก็บางทีมันก็ทันอยู่นะเอาใบตองมาห่อแล้วก็เชือกผูก
ต้องหาอันอื่นที่แทนหนังยางได้ อย่างเช่น พี่ต่ายเคยใช้สายแมส เนี่ยสายแมสเนี่ยมันก็สามารถยืดได้ บางทีอ่ะแมสที่ใช้แล้วปุ๊บใช่ไหมอ่ะตรงนี้เราใช้เราก็ทิ้ง แต่เราเก็บสายไว้ หนึ่งพี่ต่ายหนังยางมันไม่มีอ่ะมัดผมอ่ะใส่แขนอ่ะวินาทีนั้นคือเราก็ เอาตรงเนี้ยมาทำเลยมาร้อยมัดร้อย ร้อยเสร็จแล้วก็เอาไปมัดผม มัดผมมัดอย่างอื่นได้อะไรอย่างเงี้ย มัดสิ่งของได้มัดขนมได้แทนหนังยางได้เลย มันก็ยืดด้วยยืดเหมือนหนังยางสายแมส มันทำได้
มัดถุงแกงครับตอนนี้ถ้าไม่มีหนังยางนะก็เชือกเนี่ยเชือกร่มเนี่ยเชือกกวาง แต่ว่ามันสะดวกสบายมันไม่ค่อยสะดวกสบายสู้หนังยางไม่ได้หรอกหนังยางมันปั๊บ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  มันหนังยางผูกโอ้มันไม่เหมือนกัน
มันก็มีวัสดุอื่นนะที่เป็นวัสดุทางเลือกเช่นพวกเชือกกล้วยเชือกป่านปออะไรอย่างเงี้ยหรือเชือกฟางอย่างเงี้ยก็มีคือเขาก็มาใช้แต่ลักษณะการใช้อ่ะมันก็ไม่เหมือนกันเนาะอยากให้มีดีกว่า <laughs> เพราะส่วนตัวทำเรื่องยาง เราทำยางพาราเราก็เลยอยากสนับสนุนให้มันมียางพาราเกิดซึ่งเป็นวัสดุที่เอามาใช้กับชีวิตประจำวันได้แล้วก็ไม่เป็นอันตรายกับคนกับสัตว์กับสิ่งแวดล้อมอะไรประมาณนั้น
ไหนๆพี่เขาก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องหนังยางแล้ว เรามาลองสอบถามพี่เขาดูกันดีกว่าครับ ว่าปัจจุบันยางที่คนไทยใช้กันมาจากที่ไหน
ค่ะชื่อช่อมาลีกสิบาลค่ะตำแหน่งนักวิทยาศาสตร์ 5 ค่ะสังกัดกองวิจัยอุตสาหกรรมฝ่ายอุตสาหกรรมยางการยางแห่งประเทศไทยค่ะ ประเทศไทยอะค่ะส่งออกยางรัดของอะค่ะหรือยางวงอะค่ะเป็นหลักคือเราประเทศไทยไม่ได้นำเข้ายางรัดของเลยประมาณสัก80%ได้อะค่ะส่งไปที่เมืองนอกจะเป็นยุโรปหรือเอเชียค่ะก็มีใช้ในประเทศไทยแค่20%เท่านั้น ปกติแล้วอ่ะต่างประเทศอะค่ะเวลาเขาใช้ยางรัดของอะเขาจะใช้ในอุตสาหกรรมเกษตรมากกว่าในการเกษตรในฟาร์มยกตัวอย่างเช่นองุ่นอย่างเงี้ยค่ะเขาจะใช้ยางอะค่ะไปรัดตรงที่ก้านองุ่นเพื่อที่จะดูว่าองุ่นอะมันมีอายุเติบโตไปเท่าไหร่แล้วพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้หรือยังถ้าเก็บเกี่ยวผลผลิตอะยางตัวนั้นนะคะจะขาดแล้วบ่งบอกได้ว่ามันสามารถเก็บได้นะอะไรเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ต่างประเทศจะใช้แบบนั้น คือดีไซน์หรือรูปแบบมันจะแตกต่างกันของคนไทยก็คืออยู่ในชีวิตประจำวันเนาะแล้วก็เห็นตลอด ในโรงงานอุตสาหกรรมอ่ะ1 ชั่วโมงเขาน่าจะผลิตได้เป็นตันๆไม่นาน แต่ว่าไม่ต้องลงทุนต้องมีเครื่องมือเครื่องจักร
หลังจากที่เราได้ร่วมกันย้อนตามหาพ่อผู้ให้กำเนิดหนังยางในอดีตอนานแสนนานมากกว่าหลายพันปี จนได้เห็นวิธีการประยุกต์ใช้หนังยาง อันสุดแสนจะ create ของคนไทย ทั้งการรัด มัด ผูก แล้วพวกคุณเคยลองคิดกันไหมล่ะครับ ว่าขนาดยางวงจิ๋วแค่นี้ คนไทยยังสามารถนำมาใช้ได้หลากหลายวิธีขนาดนี้ แล้วสิ่งของชิ้นอื่น ๆ ที่ใกล้ตัวคุณล่ะครับ จะสามารถประยุกต์ใช้ทำอะไรได้บ้าง
มันก็ยังมีไปเรื่อยๆ หนังยาง มันไม่สูญไปไหนหรอก